สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ โรส ศิรินทิพย์นักร้องดังไม่ทอดทิ้งโผล่คอมเมนต์ติ๊นา หลังเจอดราม่า เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ก็ทัวร์ลงไปเต็มๆครับสำหรับดาราสาวหล่อตอนอ หลังผ่าอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 เที่ยวสิงคโปร์ ซึ่ง ในเวลาต่อมานั้นติ๊นาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังเจอดราม่าพาอิงฟ้าวราหะ หลังพาไปเที่ยวสิงคโปร์โดยคนนั้นได้โพสต์ข้อความระบุว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอยากให้ทุกคนตระหนักเอาไว้ในใจเลยว่าคุณค่าเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดของใคร คุณค่าของเราขึ้นอยู่กับที่เราเชื่อมั่นว่าตัวเองนั้นเป็นคนแบบไหน และจงภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นเพราะความจริงคือไม่มีใครรู้จากเราดีพอเท่าที่ตัวเราเป็นแล้ว และล่าสุดนั้นทางด้านโรส ศิรินทิพย์นักร้องดังก็ไม่ได้ทอดทิ้ง เข้ามาโผล่คอมเมนต์ติ๊นา หลังจากที่เจอดราม่าทัวร์ลงพานางงามสาวเที่ยวสิงคโปร์โดยโรส ศิรินทิพย์นั้นได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นและส่งกำลังใจ ด้วยอีโมจิรูปหัวใจ หลังเจอดราม่าในครั้งนี้อีกด้วย ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ